สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Goddess of Victory NIKKE นะครับ ก็สำหรับเกมนี้นะครับจะเปิดตัวให้เล่นในวันพรุ่งนี้ ผมจะพามาพูดถึงเรื่องที่เราไม่ควรจะพลาดนะครับในการเลือกเซิร์ฟเวอร์ลงนะ ก็คือว่ามันเปิดมาแบบหลายเซิร์ฟเวอร์เหลือเกินนะครับ ไม่รู้ว่าจะเปิดหมดนี่เลยหรือเปล่านะ แต่ว่ามันมีมาให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นนะครับเซิร์ฟเกาหลีอะไรก็ตามญี่ปุ่นก็มีนะครับ global อะไรแบบเนี้ยเอเชียนะครับเราควรไปเลือกลงเซิร์ฟเวอร์ไหนนะครับก็หลักๆจะมีอยู่2เซิร์ฟเวอร์นะครับที่เราสามารถลงได้ก็คือ global กับเอเชียนะครับแต่ว่า ถ้าให้แนะนำเลยผมแนะนำให้ลงเป็นเอเชียดีกว่านะครับ global เนี่ยมันก็ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เป็นจุดรวมของทั้งโลกนะครับแต่ว่ามันก็จะเจอของหนักบ้าง หรือบางทีเราไปเล่นแล้วเราอาจจะเจอ ping นะครับคือแบบ มันก็มีผลต่อการลงกิจกรรมอะไรต่างๆนะเวลาเราไปลงด่านหรืออะไรก็ตามนะเวลาเราเจอแบบเนี้ยคือแบบ ping ขึ้นแล้วเราจะสู้อะไรแบบ มันก็จะหน่วงๆบางทีอาจจะไม่ผ่านนะครับแต่ว่าเซิร์ฟเอเชียเนี่ยมันเป็นของแถบเราอยู่แล้วนะครับเราเป็นแถบเอเชียนะครับก็ให้เลือกลงเซิร์ฟเวอร์เอเชียดีกว่าแล้วเกมจะเปิดให้เล่นวันไหนใช่ไหมครับเกมจะเปิดให้เล่นในวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับก็เปิดตอนเวลาตี 5นะทางเพจได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับในนี้เขาก็มีเขียนไว้เหมือนกันว่าจะเปิดช่วงเวลาประมาณมันจะเป็นเลขสากลนะครับคือแบบมันเป็นศูนย์รวมอะเนาะเราก็ไม่รู้จะเปิดตอนไหนแต่ว่าทางเพจของไทยเนี่ยได้ชี้แจงมาแล้วนะครับว่าจะเปิดช่วงเวลาตอนตี 5นะครับของวันที่ 4 พฤศจิกายนนะก็แบบตื่นเช้ามาก็ได้แบบเล่นกันแน่นอนนะครับไม่ต้องกลัว <laughs> แต่ก็ต้องเลือกเซิร์ฟเวอร์ลงดีๆนะครับมันมีหลายเซิร์ฟเวอร์เหลือเกินถ้าเลือกลงไม่ดีนะครับเราก็จะไปเจอแบบถ้าใครอยากไป global เนี่ยก็ได้เลยนะครับไปแบบไปเจอของหนักๆไปเจอ ping อะไรแบบนี้แล้วเราก็เตรียมตอบคำถามได้เลยว่าจะแก้ ping ยังไงอะไรยังไงนะครับผมถึงแนะนำให้ไปเอเชียนะแต่ว่ามันสามารถไปได้นะครับถ้าใครแบบอยากไปก็ไปได้ แต่คนไทยส่วนใหญ่ก็น่าจะไปเอเชียนะครับเขาคงไม่ไป global กันหรอกเขาน่าจะรู้นะครับว่า global เนี่ยเป็นจุดรวมของสุลต่านรวมแบบแถบยุโรปอะครับมันก็จะมีแต่พวกแบบโหดๆอะไรแบบนี้ถ้ามันมีการตีกันนะครับเราแย่แน่ก็คือแบบถ้าอยากเล่นง่ายๆแล้วเจอคนไทยเยอะๆผมว่า เอเชียน่าจะดีที่สุดนะครับก็ลองคิดทบทวนกันดูดีๆนะเกมจะเปิดให้เล่นในวันพรุ่งนี้นะครับเวลาตี 5ก็เปิดวันที่ 4 นะครับพฤศจิกายนเวลาตี 5สำหรับวันนี้นะครับไม่มีอะไรจะมาพูดแล้วผมแค่มาแนะนำไว้ก่อนกลัวจะพลาดกันนะครับในจุดๆนี้คือแบบ ก็นี่นะครับเขาชี้แจงมาตอนนี้ก็เปิดให้อัปเดตเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็อัปเดตรอได้เลยสำหรับข้อมูลนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ